อยากนอนอยาก
นางหยันพี่น้อง อร่อยเส้นก็เหนียวนุ่มจริง
พอดีเลยน้ำตัวอาบผมพอดีครับ
ช่วงโควิด ลวกกินอยู่นั่นเลย เพราะว่าอย่างโควิดไง อยู่หอพักอยู่อะไรแบบนั้น
ปลา
คอนโดอะไรเงี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่หมองซื้อ อืม มาพี่น้องมาพี่น้องพี่บ้านฟินแลนด์มือนี้มาซิมขนมจีนไหมไทย ขนมจีนอบแห้ง สูตรพิเศษไหมไทยเส้นเหนียวนุ่มสะอาดถูกอนามัยเก็บไว้ได้นานได้โดนพี่น้อง
ปลาโท
เพิ่นตาเก็บไม่เรื่องอย่างบน
โอ้โห
ท้องถาด
เอาขึ้นหิวเข่าแห้งแค่บัดนี้
หอมหมดเลยนี่เธอ
หอม
มาเป็นติ้วเลยค่ะ
ปลาเด็ดมากไปแพร่ภาพกับพยาบาลโดยตรงตัวนี้
เที่ยว
จากจากเส้นแห้งๆอ่านี่แหละครับจากเส้น
ขายจังไหนจ้านี่
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท
สิบห่อสามร้อยห้าสิบฟรีค่าส่งตอนนี้
อุ้ยตีนไก่ด้วย
หอบหนึ่งครับหอบหนึ่ง
สิบห่อสามร้อยห้าสิบฟรีค่าส่ง
อ่าสามร้อย อ่านี่ครับหอบหนึ่งนี่แหละสามร้อยห้าสิบบาทนี่หอบหนึ่งนี่
นี่หอบนี่สามร้อยห้าสิบพี่น้อง
ฟ้าเลยหลายแต่
แล้วก็ลวกแบบง่ายๆพี่น้องลวกเส้น
มีตรีนด้วยนะจ๊ะ
แม่มีผักด้วยนะแม่
โอ้ยแจ๋ว อันนี้มันยังนี่อ๋อที่ไอายแล้วบานบำรุงร่างกาย
อ่า แบรนด์ครับน้ำน้ำทับทิมผสมวิตามินตราอ้ายไหมไทย
แบนแล้วนี่มันมาดิ
แบรนด์ไหมไทยเลยครับวันนี้
พี่เท่แต่ว่า
เออโอเควะ
แน่นอนเลย แต่ว่าเราก็เฒ่าอีหลีเด้
ก็ไม่เครื่อง
บ่แม่นว่าแบบว่า
เราลองกินเกือบปีสองปีแล้วจะไม่เห็น
แม่นจ้ะก็ก็ คือตะกี้เราเฒ่ากว่านี้บ่ซื่อ
เนี่ยอาบอะไรเนี่ยอาบเหมือนเนี่ย
ตะกี้แต่อายุเราหน่อยกว่าเฒ่ากว่านี้
ครับ
แห้งเฒ่าแห้งรอบัดนี้แหม
พยาบาลกินครับ
โอ
เออ้นี่
อันนี้น้ำยา
ยาไก่
น้ำยาไก่เพิ่นจะเฮ็ดมากได้พอ
เพื่อนให้เอ็มมานี่
เฮ็ดมาฝากเลย
เฮ็ดมาฝากเลย
โอ้ อ่ะ ถ้าจะไปซิ่งกันพี่น้อง
นี่นะครับ นี่พี่น้องขนมจีนอบแห้งอันนี้ เพิ่นกับว่าลวกมากจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ก็เป็นแบบนี้เลยใช่
เป็นแบบนี้นะคะ
เหนียวนุ่มครับ
อยู่เมืองนอกสร้างไหนบ่จ้าอยู่เมืองนอกเพราะว่าหยังเตียนเห็นแบบนี้คือพ่อผู้อยู่เมืองนอก
ได้ครับได้ครับ ครับได้ครับ
เออ
เพิ่
เก็บได้
เมืองนอกกระทรวง
นอยากกินจังซี่นะ
นาน
ครับทั่วโลกครับ
อุ้ยแม่ก็นมแท้ขนาดลวกโดนแล้วเนี่ย อืมอร่อย
โลกโดนกันนิ่มครับแบบนี้แห้งเหนียวแห้งนิ่มไปนะ
ส่วนเอิ้นเพิ่นเด่นไหม
เป็นอะไร
ถ้าหนีน้ำมาเด้อถ้าหนีน้ำมาเด้อ
ตื่นตื่นเต้นอยู่เด้นี่สิร้องเพลงกับอ้ายมื้อนี้ก็ได้ ไปมักน้ำขอเอาน้ำหลายๆมักเลือด
มันคือกันก็มักเลือด ตัว
อร่อย
มันก็มักเลือด
พี่น้องดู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 
ดูด้วย
ค่ะ พี่น้องเออเดี๋ยวเด่นมามากินเดี๋ยวนี้บอกว่าคอยบังคับ
เออ
นี่
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ
ย่าง ย่างเด็ดเลย เจ้าต้องมาซิมนะเจ้าต้องมาซิมนะ อันบ่ได้ซิมแล้วสิเสียใจอ้ายต้องสาเหตุมาฝากนี่
เออของฝากของฝากครับ
สมคำลำลือบ่
สมคำลำลือป่ะ เออ อ่า
อร่อยมาก พี่น้อง
เอายืนยันยืนยันครับ
ยืนยันนั่งยันนอนยัน
นางหยันพี่น้อง อร่อยเส้นก็เหนียวนุ่มจริง
อ่า
ช่วงโควิด ลวกกินอยู่นั่นเลย เพราะว่าอยากโควิดไง อยู่หอพักอยู่อะไรแบบนั้น
อ่า
คอนโดอะไรเงี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่มีหมองซื้อ อืม เซเว่นไม่มีขายดิต้องให้ต้มมาเองได้พี่น้อง
ขั้นตอนก็บ่ยาก
ไม่ยากโยนลงน้ำเลย อันนี้ต้มกี่นาทีครับ ต้มกี่นาทีเอ่ย
น่าจะมีวิธีบอกแม่นบ่ค่ะวิธีการแบบ
อยู่อยู่ถึงมันบอ
อยู่อยู่หลังซ่องครับอยู่หลังซ่อง
อืม
หลังซ่องนี้ไม่ใช่บอก
สิบหาที่มั้งมันบอ
ครับแช่น้ำสิบห้านาทีครับแล้วต้มสามนาทีพ่อครับ
อืม
นอกน้ำเย็นว่าที่นี่กินจับเส้นยังสี่ละแซ่บ
อืม
กินได้ง่ายปลอดภัย
อร่อย
เกรดเกรดส่งออกครับเกรดส่งออกเลย ราคาชาวบ้าน
ดีมากเลย
โอ้กินเป็นแซ่บครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยว
ต้อง ยุคนี้ต้องกินแบบนี้ครับปลอดภัยดีครับ
งานค่ะ แล้วก็ อันอันนี้บ่แม่นของแบบว่าอันบางคนบอกว่าของดองกินบ่ได้เด้แต่ว่าตัวนี้นี่คือบางคนแบบว่าเขาล่ามบ่ให้กินของดอง แต่ข้าวปุ้นตัวนี้บ่ผิดเด้อพี่น้องบ่ผิดกระบุนว่าไงบ้านเฮาบ่ผิดกระบุน แต่พี่นี้ผู้ใดเฮ็ดน้ำซั่วนี่ฮะ
การันตีการันตี
การันตีจากบ้านพี่ไหมทำเองครับ
ถ้าอยากลองสั่งไหนเด้อสั่งอยู่ไสนี่ครับนี่
เพจไหมไทยหัวใจศิลป์ช็อป อ่า ทางทั้งเพจครับทั้งโทรศัพท์กับศูนย์ เก้าสองสี่เก้าห้าสามห้าหนึ่งหกครับ
ครับ
อ่า
บอกกินไหม
โอ้เห็น
เออกินแล้วตับกันนะอันนี้น้ำมัน
ทางทีมงานเพิ่นกินตะแซ่บครับพี่น้องเอาพี่น้องตัดสินใจเรื่องบาทที่นี่
ไอเด่นมากเก็บด้วยค่ะ
อร่อยมาก
ซื้อไว้ก็เก็บได้โดนค่ะพี่น้องเก็บได้โดน
หนึ่งปีครับ
พวกเดินทางไปพร้อม
เมืองนอกก็สั่งได้ครับ ส่งได้ทั่วโลกครับตอนนี้
เอฟซีห้องกากาอยู่ทำไมคุณ
เอา เอาเบิ่งทางนี้ครับนี่
ครับผม
บ่าวเด่นชัยครับพี่น้องนี่
จานบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
นี่อืม
ครับจานบักใหญ่เลยใส่เต็มที่เลย
วน
เป็นตาแซ่บครับ
โอ้มีหัวตีนมาด้วยนี่
แม่นครับผมมีเบิดมีเลือดพร้อม <laughs> มีลูกซีนพร้อมพี่น้องโอ้ สีสันก็เป็นตะกินแล้วครับ นะเดี๋ยวผมสิไปนั่งใส่คักๆบัดนี้
อ่า โอเคครับเอา
เอาเดียว
พี่น้องครับ
โอเค
ดิไอ้
ครับผม
พี่
อ้าว มาดู
เป็นตาเฮ็ดสู้กินอยู่ครับพี่น้องมีแต่ผู้กินตาแซ่บตาแซ่บครับ
อร่อยอย่าบอกใคร
ของพยาบาลใกล้สิเบิดแล้วครับนี่แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาแล้วครับ
ตากลายกระมูกินเบิร์ดเรียกกระมู สั่งได้พี่น้องสั่งได้เด้อ เส้นโอเคเลยอ่ะ
ก็เลยจะมูไปห้ามกินปู <laughs>
บ้านกี่หอแรงอยู่พี่น้อง
เออ เริ่มเบิ้ลเบิ้ลที่สองแล้วครับแสดงว่าแซ่บครับ
ยัง แซ่บจริงคือเส้นเหนียวนุ่มดี อืม
โอ้กินยังไงกับบุวันพอกินอยู่ดอกแพ้ว
เขาก็มีของดีด้วยกัน
แม่นบ่เออว่ามาว่ามา
แพ้ขายดีท็อก
บ่
ดีท็อกล้างน้ำใสจ้ะ
อืม
กินแล้วไปหนีมันจะออกเบิด
บ่บอกพี่น้องนำนี่บอกพี่น้อง
นี่กับกาแฟนะอิตะ
เออซิมแล้วเนี่ยแซ่บแซ่บ
แต่บอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กาแฟไปต่างนะครับผมฝากพี่น้อง
รสชาติกลมกล่อมดีครับว่า
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
อืม รสชาติกลมกล่อมดีครับ
หนึ่งกล่องมีสิบซองอร่อยหอมใช่ไหมฮะ
ไอ้ไหมซิมแล้วไอ้ไหมปกติบ่กินกาแฟครับ
มันคือมัน อืม
เมื่อวานนี้กินกาแฟเสียว่าหอมเสียบเลย
รสชาติมันแบบคือแบบคนที่ไม่เคยกินก็คือกินได้นะครับ
หอมหอมหอมดีหอมดี
หมดจากบอซันพร้อมพี่น้อง
เดี๋ยวครับ
เห็นบ่ขนาดไหนแล้วเคยกินแล้วยังกินได้เห็นบ่
เบิ่งสังเกตวิไผอ้วนจักคนครับนี่กินยามคืนนี่ปกติอ้วนเพิ่นเลยเด้นี่ครับพี่น้องนี่คือแสดงว่ามีของดีมันมีของดีดี
อ่ะ อ่ะแม่กำลังเรียนพี่น้องคุณนี่มันกำลังบอกอยู่พันกระจก
เอฟซี เมื่อนั้นเบ้าเพื่อนพญาไหมให้ ว่า ไปยังเขาคือจับสองมือวัดดีหันเขาได้สดมือเดียวบ่พ่อไอ้ไหม
อืม
สองชั่วโมงไอ้ไหมบ่พ่อ เอฟซีก็แล้วก็เมนว่า ที่แม่แม่บอกว่าสองชั่วโมงบ่พ่อแล้วดอกเสื้อแล้วค่ะมาจัน
กินพี่เก่งป่ะ